ได้ยินเสียงแว่วๆสงสัยจะอยู่ที่นี่ตายแล้วแม่ จะมาหาผู้ชายทั้งทีเนี่ยความสวยมันเป็นเรื่องสำคัญเดี๋ยวหนูขออนุญาตเช็คเรตติ้งสักนิดหนึ่งนะคะนิดเดียวค่ะเออเดี๋ยวนะ
ทำงานเว้ยทำงานเว้ย
ถามใครดีนะ ลมหนาวเจ้าค่ะ สมพิษเนี่ยอยากจะถามสักนิดหนึ่งค่ะว่าวันนี้สมพิษเนี่ยสวยหรือยังเจ้าค่ะ
สวยจ้า
ขอบคุณค่ะ ยังไม่มั่นใจค่ะคุณแม่คะเดี๋ยวขอถามอีกสักหน่อยนะคะแต่ว่าถามใครดีนะ
เป็นไรมันวะ
ยังไม่ได้ถาม พี่พาจ๋า แข่งกันหรือยังจ้า
แข็งจ้า